สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาพานักเรียนนะครับทำข้อสอบ NT นะครับ ข้อสอบ NT วิชาคณิตศาสตร์เรามาถึงข้อ 13 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาดูในรายละเอียดที่เขาให้เรามาก่อนนะครับ ฟ้ามีเงินดังรูปนะครับ แบงค์52 ใบแสดงว่ามีกี่บาทนะ แล้วก็มีนมราคาจุดๆละ 26.50 บาท นมราคาอะไรครับนี่เป็นกล่องหรือเป็นขวดก็เป็นขวดนะครับ ขออัวดอขวด นะ 26.50 บาท ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ จากข้อมูลถ้าฟ้าซื้อนม3ขวด ฟ้าจะเหลือ จุดๆเท่าใด เขาน่าจะถามว่าเหลืออะไรครับ มันน่าจะเหลือนมหรือเปล่า ฟ้าไปซื้อเขามา3ขวด ฟ้าไม่ได้เป็นเจ้าของนม ฟ้ามีเงิน52ใบเป็น100ซื้อนม3ขวดก็จะถามว่าเหลือเงินนะครับ นี่แล้วตัวคำตอบก็ตอบเป็นบาท ทีนี้เราอยากมันเป็นทศนิยมอะลูกการบวกทศนิยม ก็ เรามาคิด แบบบวกทศนิยมไปเลยนะครับ ก็คือนมขวดละ26 บาท เอาเป็นแบบสตางค์ดีกว่านะลูกนะ เอาเป็นแบบสตางค์นะครับ นมราคาขวดหนึ่งก็ 26.50 นี่เป็น50 สตางค์นะครับ2 ขวดก็ 26.50 นะครับ50 สตางค์บวก50 สตางค์มันก็จะเป็น1 บาทนะครับนักเรียน เป็น1 บาท หรือบวกอย่างนี้เลยก็ได้เนี่ย0บวก0ได้0 5บวก5เป็น10ใส่0ทด1ทดข้ามจุดไปเลยจุดไม่ต้องสนใจนะครับ จุดมันก็จะเป็นจุดตรงที่เดิมนะครับอย่างนี้นะ6บวก6เป็น12เป็น13กับตัวทดใส่3ทดมา1ก็จะได้2บวก2เป็น4เป็น5 53 2ขวด53 บาท จุด00ก็คือไม่มีสตางค์50 สตางค์ให้เราเห็นแล้วนะครับก็เป็น53 บาทถ้วนเลย แต่ถ้าจะบวกอีก เราก็ต้องบวกอีกขวดหนึ่งก็คือ26 บาทก็จะเป็น3ขวดแล้วนะทีนี้50 0บวก0ได้0 0บวก5ได้5 3บวก6ได้9 5บวก2ได้7 79 บาท50 สตางค์นะครับ79 บาท50 สตางค์ ที่ซื้อนม3ขวดนะครับเนี่ยนม3ขวด แต่เขาอยากรู้ว่าฟ้าจะเหลือเงินเท่าใดก็มีอยู่100 บาท เราก็จะมาลบ 79.50 นะครับ เท่ากับสี่เหลี่ยมเหมือนที่คุณครูเคยพาทำอันนี้เท่ากับนะไม่ใช่จุดอะไรนะมันทำยากนะเรียนนะมันถือวิดีโอถือกล้อง เท่ากับ การจะลบนะครับทศนิยมแบบนี้เราจะต้องตั้ง 100.00 แบบนี้นะครับ ลบ ตั้งจุดให้ตรงกันหลักให้ตรงกันจุดให้ตรงกัน5จุดอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้ แล้วก็ลบปกติแล้วจุดหยุด ผลลัพธ์ก็จะมีจุดอยู่ตรงกันเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับมันเป็น2ตำแหน่งลบกันก็จะเป็น2ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ0ลบ0เหลือ0 0ลบ5ไม่ได้ ก็ไปยืมมา ยืมตัวนี้ก็ไม่มียืมตัวนี้ก็ ไม่มีก็มายืมตัวนี้ตัวนี้โดนยืมไปตัวนี้โดนยืมมาเป็น10นะครับ10ก็จะโดนเพื่อนยืมต่อ10ก็เหลือ9อันนี้ก็เป็น10 10ตัวนี้ก็จะโดนเพื่อนยืมต่อ ก็เหลือ9ตัวนี้ก็จะเป็น10 10ตัวนี้ก็ยังจะโดนเพื่อนยืมต่อก็เหลือ9ทีนี้ก็จะเป็น10นะครับอย่างนี้นะครับ ว่าอันนี้ไม่ได้ยืมไม่ได้โดนยืมต่อนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็น10นะครับนี่ เพราะว่าตัวนี้เขาลบไปแล้วเนาะเขายืมจากตรงนี้10ลบ5เหลือ5อย่างนี้นะครับ9ลบ9เหลือ0 9ลบ7เหลือ2มีไหมในนี้ อุ้ยกลายเป็นเฉลยไปแล้ว ว้ายอ้าวไม่เป็นไรครับให้ข้อนี้ให้